ใช่
แล้วก็ไม่เจอกัน ได้เสมอเธอไลฟ์เดือนละสามครั้งแบบนี้เลยนะ โอ้ย จะพยายาม แยก unit เที่ยวเลยเหรอ ไม่ไม่ได้แยกเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวไปเจอกัน <laughs> สัจจัง สัจจังมาเม้นบอกว่าเดี๋ยวรีบไป
เอาข้าวมาไว้ด้วย ก๋วยเตี๋ยว
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
ข้าวมาไว้ด้วย ก๋วยเตี๋ยว
อยากกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ถึงแล้วพี่เป้
น้ำใช่ไหม
เออ ลงไปเอาเร็ว ผู้ชมไปด้วย
แต่ว่าจะไปเอา อะไรนะ